ครับ ตอนนี้เอาอยู่ครับท่านนายกครับ
เอาอยู่ครับ เอาอยู่นะ
เดี๋ยวนายกแป้นบอกว่าเอาอยู่ แต่ว่าความเสียหายของมันเนี่ยน้องๆสึนามิเลยนะ นี่ถ้าหากว่าท่านบอกว่าเอาไม่อยู่นะผมเชื่อว่าความเสียหายของมันเนี่ยน่าจะน้อยกว่านี้
เขารับปากทุกอย่างว่าเขาเอาอยู่เขาเอาอยู่แต่สุดท้ายคือตอนนี้เลยไม่รู้ทำยังไง
เอาจริงๆแล้วคำคำนี้เนี่ย มันเป็นคำสองแง่สองง่ามเลยผู้บริหารหรือว่าผู้นำประเทศไม่ควรจะพูดคำนี้เมื่อครั้งน้ำท่วมใหญ่กรุงเทพปี 54 คำคำนี้เนี่ยเราจำได้ดีและผมก็เชื่อนะว่าทุกวันนี้เนี่ยคนพูดเนี่ยเขาก็ยังเอาอยู่แต่เขาไม่อยู่แล้วไงที่สำคัญนะพวกนักข่าวพวกอินฟูเนี่ยชอบไปถามนำ
เอาอยู่ไหมนายกว่าเอาอยู่
นายกเอาอยู่
นายกเอาอยู่
ถูกสื่อถามนำแบบนั้นเนี่ยเวลาตอบก็ต้องตอบไปตามนั้นนะเพราะว่าในหัวของเขาเนี่ยไม่มีอะไรนะแต่ขอให้พูดความจริงอย่าป้องกันหรือว่าแก้ปัญหาน้ำท่วมด้วยน้ำลายเพราะถ้าหากเราพูดความจริงเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเอาไม่อยู่ประชาชนเขาอาจจะพอรับได้ไม่ควรจะพูดเพื่อเอาเท่เอาคอนเทนต์หรือว่าเอาใจนายเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยถึงแม้ว่าจะพยายามเอาแต่ก็เอาไม่อยู่ไง